สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่วง อู่ดี 4.0 โดยซ่อมได้ .com และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรายังอยู่กันที่จันทบุรีนะครับเรามาพบกับอู่พลิ้วคาร์แคร์ความสงสัยในเรื่องชื่ออู่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามชมด้านในกันครับ วันนี้เราก็กลับมาที่จันทบุรีอีกครั้งหนึ่งพบกับอู่พลิ้วคาร์แคร์สวัสดีครับคุณกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
ครับผู้ดูแลสาวสวยของเรานะครับคำว่าพลิ้วคาร์แคร์ทำไมเราถึงชื่อพลิ้วคาร์แคร์ทั้งที่เป็นอู่ซ่อมสีและตัวถัง
อ่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะบอกก่อนนะคะที่จะมาถึงเป็นอู่พลิ้วคาร์แคร์ได้เนี่ยเมื่อตอนปีพุทธศักราช 2538เนาะ
ครับ
เราก็เปิดเป็นคาร์แคร์ล้างรถปกติทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ แล้วด้วยความที่ว่าเรามองเห็นความก้าวของเราเนาะว่าความพัฒนาของเราเนี่ยว่าเนี่ยมันจะต้องเราจะต้องไปไกลมากกว่านี้เราก็เลย
เราขยับได้
ขยับได้เราก็เลยดูมองทำเลของเราก็ได้ แล้วด้วยความที่บวกกับว่าตรงเนี้ยมันจะมีเกิดเหตุกันบ่อยบ่อยมากเลยค่ะเราก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาเราลองมาเป็น
ครับ
เปิดเป็นซ่อมตัวถังรถดีไหม
อย่างที่บอกครับ car care เนี่ยมันก็มีหลายมิติเนาะนอกจาก
ค่ะ
car detailing หรือว่าซ่อมล้างรถตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในมิติของการซ่อมสีและตัวถังรถยนต์
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเรามีช่างดำเนินการกี่ท่าน
ช่างเนี่ยของเราจะมีทั้งหมด18คนนะคะ
มีการรับลูกค้าหรือว่าซ่อมรถเนี่ยได้เดือนหนึ่งกี่คัน
เดือนหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่ประมาณ 30-40 คันตีไป40เลย
40 คันนะครับเป้าหมายที่เราตั้งไว้
ค่ะ เป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้เนี่ยเราอยากตั้งให้ได้ประมาณสัก60คัน
18 คนในวันนี้สามารถรับรถได้ 40 คัน แต่ว่าเราก็ยังมีพื้นที่เหลืออีก 20 คัน นั่นก็คือเพื่อเติมเต็มให้ได้
อ๋อ
60 คันต่อเดือน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าในเขตจันทบุรีนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่อู่พลิ้วได้ ยังมีพื้นที่ให้คุณอีก 20 คันต่อเดือน สำหรับยุคการตลาด 4.0 คุณกิ๊กคิดว่าซ่อมได้ .com หรือ wecanfix เนี่ยจะมาช่วยให้อู่เนี่ยทำงานยังไงบ้างครับ
โอเคมากเลยกับการที่มี ของเว็บที่เข้ามาเนาะมันทำให้เหมือนหนึ่งคือการจองออนไลน์ได้ดีมากคือลูกค้าเนี่ยต้องบอกก่อนตอนนี้ไม่น้อยน้อยมากที่จะมีลักษณะว่าเดินเข้ามาติดต่อ
ฮะ ครับ
อันดับแรกเนี่ยเขาต้องโทรมาก่อนแล้ว
อย่างที่เมื่อกี้คุณกิ๊กบอกนะครับว่าลูกค้าสามารถที่จะขับรถตามปักหมุดแผนที่ Google Map เข้ามานะครับ
ใช่
การจองคิวซ่อมที่นี่เนี่ยพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการอัปเดตงานซ่อมให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะรู้รายละเอียดข้อมูลการซ่อมรู้รายละเอียดอู่เห็นเครื่องมือของอู่ ไม่ต้องหนีไปไหนละ
ไม่ต้องหนีไปไหนเลยแค่ดูเปิดอันนี้ขึ้นมาก็โอเค
ครับผมนะฮะและสุดท้ายนั่นก็คือว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับการรีวิวนะครับก็ถ้าเผื่อว่ามาซ่อมที่นี่แล้วเนี่ยระบบเราก็จะมีอีเมลส่งไปให้ลูกค้าทำงานรีวิวการทำงานของอู่ครบแบบนี้ก็หนีไปไหนไม่ได้นะครับในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกิ๊กที่อนุญาตให้ทีมงานของเราเนี่ยเข้ามาพูดคุยเล่าประวัติความเป็นมาและทิศทางที่ทางอู่พลิ้วคาร์แคร์กำลังจะเดินไปนะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนอย่างไรติดตามชมกับช่วง
ได้เลย ค่ะ หนีไปไหนไม่ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อู่ดี 4.0 โดยซ่อมได้ .com สำหรับวันนี้ร่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ